อีได้ทั้งที่เลย
อืม
โอ้สิเอาติดขึ้นอีกบนที่จังได๋ใช้สาบ
เดี๋ยวเราเรียกวิทยาศาสตร์พอแล้วตีตะข่ายแล้วก็สาบกันจับเสียง
สร้างอยู่บ้านไหนนี่ครับ
ผมอยู่ดอนหมดแล้วครับเนี่ย
นอนนี่ผิดบ่
นอนอยู่นี่แหละ
ปลาแห้งเมีย
ทีมเดียวกันเมื่อเลยบ่จ้ะ
บ่เออใช่เดียวกันเบิด
อืม
ผมก็มาได้เดือนเดียวนั่นตัวนี้
บ่
ได้เดือน
คือว่าฝันดีแท้มันอยู่นี่คือว่าโศกมาแท้
ยังว่าได้ข่าวว่า
แต่ว่าเอาเพิ่นบอกฟังผัวอะไรยังไม่ได้บอกโอ้ยเพิ่นโศกอยู่แต่มา เลย
40,000อยู่
ที่สองกันว่ามันจะออกตัวเก้าน้องวัดคนหนึ่งนี่มันเป็นซื้อ71กับ73
ปาด
ตัวเก่า
มันเป็นมาออก72กับ38
โอ้แต่นั่งข้างหลังการได้ยุบกันว่ามีหลาย
93ก็ซื้อ
นั่งยุบข้างหลังว่ามีหลาย
ได้ยินข่าวว่าอยู่นี่เพิ่นว่าอันเจ้าที่เพิ่นให้นะ ก็เลยมาตามให้ไปเป็นแนวทาง FC เพิ่น
ว่าสิมาหายายลำไยไปหับ
บ้านพี่น้องนี่ล่ะจ้ะนี่ก็ได้
โอ้เราไปทับลูกเราตัวเราอยู่
จ้ะ
หาบักขี้โกมึงกัน
เออลูกการว่าท่านเขาว่าน่ะ
เพิ่นว่าสร้างอยู่นี่มานหมานผู้ละ30,000 40,000ว่าซั่นห้วยไปขอก่อนนะว่าซั่นเนาะ
ไปอยุบ
มาที่แรกที่รถ
ได้40,000
อืม
อ้างอยู่นี่ก็ได้40,000
ขวดอ่ะ
ได้40,000
ได้อยุสุมองมันได้ง่ายงานไปได้40,000
ผู้โศกหักเนาะ
อีสีคนเลี้ยงก็ได้แต่ว่าก็ได้20,000กว่าบาทนึง
เราได้อยู่
บาท
ของเรา
คนรู้ฝันมาได้ขี่รถคันเก่าเพิ่นมันเล็กมัน23 1283
อืม
งวดก่อนน่ะ ก็เลยซื้อน้ำกันมันมาฝันตรงกันน่ะฝันเห็นยาย ยายมันนี่ฝันเห็นยายแล้วมาหายายเลยมันบอกกับ83
โอ้
ก็เลยซื้อมันก็เลยมาตรงกันมันก็เลยถือ
สองงวดเลยบ่จ้ะฟังนี่
มันออกก็ได้สิ71บอกให้อยู่บนฟ้าคาดนะ
ปากข้านมันออก54
54ก็จะได้ก็เป็น
54ก็มีหยังบ่ว่าซื้อ54
ก็เป็น32หมดเนาะที่มีคือใช่ไหม
มีหยังก็บ่
เขาติด40,000อยู่พุ่น
บ่
งวดแรกไปมือแรกเราเล่น
ปากคาด
มือแรกเลย
ปากข้านก็คือ50
50ก็
750เนาะ
ไปเที่ยวแรกประมาณเมื่อแรกมันอันออกไปวันที่16มันออก70ซื้อ70ได้15,000
เพราะว่าสีมันเลี้ยงติด45บ่เนาะ54 54ไปมือที่แรกคือกันเล่นก็ได้
54
แต่ว่าเอาเพิ่นว่าไปถามสร้างแล้วสร้างเพิ่นฝันแม่นๆให้ผู้รับเหมาสร้างผู้ยิ่งเลย
แม่นแม่นแม่นเราบอกอยู่เราจะไปหาลูกเรามือนี่
อืม
ตาเราจะไปหาลูกเราปากขาด
แสดงว่าเพิ่นมีเส้นเด้อนี่เนาะ
บ่อันผู้ใดมาอยู่ก็สิ
จ้า เจ้าที่เพิ่นอยากให้
มาดีเนาะเขามา
มาบูรณะเนาะให้มันเจริญรุ่งเรืองเนาะ
เลื่อนเนาะ
จ้า
มาน่ะมากับมา
มันจะเป็นซี่อ้วนนะนั่นวะ
จุดธูปขอเพิ่น
โอ้ย
ดำๆดอก
เว้าเพิ่นบ่จ้า
ลูกพี่คอยตาล่ะ
เว้าก็มันก็ขอหมองอยู่หมองนอนหมองเศร้าให้เฮ็ดงาน
ขายของตลาดนัดน้ำกัน
เอามาเบิ่งอยู่
ตลอดปลอดภัยไปจังซี่น่ะ
ผมบอกสู่ฟังอยู่ว่าอีเมียนมันเฮ็ดเงี้ยนเด้อ
บัดนี้ยามเฮาสิได้โชคมาจังไดเพิ่นมาบอกรถบ่จ้า
มันก็มาบอกโลดล่ะก็บ่บอกเป็นตัวดอกมันก็
บ่ อืม
เห็นนั่นเห็นนี่ไป
หาขี่ไก่มากกันเงี้ยนผมหลัง
เฮาก็เลยตีเอาแม่นบ่จ้า
จ้า
ที่หลัง ข้างนอก
เนี่ยจ้ะคนสิมีโชคเนาะไปอยู่หม้องใดก็คือว่าได้ตลอดแม่น
ได้
สีแดงๆน่ะ
บ่จ้า
ตลอด
สีแดงๆน่ะ
เจ้าก็มาเล่นน้ำกู
อ๋อแสดงว่า
ไปเฮ็ดอยู่สามพร้าว
มือละ บ้านก็มาเล่นน้ำอยู่แรง
ปีใหม่
ทางนั้นก็มากูมือ
ก็ทะเบียนรถคันเจ้าของขี่
ก็มาแต่มือนี่แหละเราไปห้ามทุ่มเนาะ
จ้า
5411มันออก541ว่านั่นเนี่ย 60,000บางปีใหม่ปีอันนั้นเนาะน่ะปีออก541น่ะ
บ่น่ะ
ถือเรื่อยยังว่า
จ้า
ก็ไปโยกบ้านใหม่คือกันได้สามเผ่ากระถือ ไปอยู่พรสวรรค์ก็ไปเฮ็ดบ้านใหม่กันกระถือ
แสดงว่าตัวจริงเลยมาหาเอาว่าสู่ฟังว่าไปถามผู้รับเหมาผมเป็นผู้ยิ่งไปด้วย
นี่ล่ะส่วนมากเฮาไปเฮาก็จะไปจุดธูปบอกเพิ่นบ่จ้าไปเฮ็ดไปขอเนาะ
ค่ะ แฟนมันเป็นผู้จุด
ไปก็
อืม
ผู้ชายกับพ่อใหญ่เนี่ยเป็นผู้จุดธูป
มาก็ บอกเพิ่นนั่นแหล้วเจ้าที่เจ้าท่าน
บ่
เพิ่นสิจุดธูปสองคน
จุดทูบจุดหยังจุดน้ำกันแล้ว
เพิ่นสิจุดธูปสองคน ขึ้นมามันก็มาก็ได้โลดได้ล่ะ
จะมาถามไว้ค่า
เพิ่น ก็บ่ให้เรียกแต่เพิ่นก็ให้สิมัน มองละงวดอันล่ะ
วันพระมือแรกนี่ค่าเพิ่นมาบอกนะก็เลยว่าเกินถามไว้
ว่าส่วนมากเพิ่นมาให้เฮาจะฝันหรือจังเป็นซื้อไปจังใดก็ถูกบ่หรือจังใดจ้ะ
ฝันนั่นล่ะทั้งฝันแต่ว่า
ก็ฟันนั่นล่ะ
อืม
เอาผู้นั้นผู้นี้เอานั่นอันนี้มาให้ก็ตีไป
เฮาก็ตีเอาจังซี่
งวด
ตีเอา
บ่จ้ะ
หางวดมันออก50เนี่ยอยู่ปากข้าน่ะ
เด้บัดเนี่ย
ก็ฝันว่า เพิ่นมันมาเฮ็ดบอกว่าโจรศูนย์ศูนย์หลายก็ไปซื้อ450
โอ้
40กับ50มันก็เลยออก50เป๊ะเลยน่ะ
อืม
ฝันเองซื้อเองเลย
ฝันเองซื้อเอง
ซื้อเองเลย
ตัวจริงเสียงจริงเลย <laughs> บ่
ซื้อก็บ่ได้ซื้ออยู่นี่ได้ซื้ออยู่บ้านบ่เด้ โอ้ซื้อเอาเด้
เขาเจ้าซื้ออยู่บ้าน
ซื้ออยู่บ้านเอาเด้
อืม
ทีแล้วเขาเจ้าก็โอนมาให้รถ
มันนี่เพิ่นมารับเหมาอันเฮียนอาแมม
จ้ะ
เซียวพระอุทิศนี่ล่ะ เซียวกัน ดีกันประจำโรงเรียน
ดวงดีดวงเฮงเนาะจ้ะเนาะ
ได้อยู่สมองอยู่
จะมาหาของเฮียนแมม
อืม
เที่ยวที่แยกบ้านเดี่ยมละเมื่อวาน
มานี่ทีมงานเดียวกันเบิดเลยบ่จ้ะ
อัน ฉาบนี่ทีมงานเดียวกันกระเบื้องน่ะผู้ใหม่
บ่ ยามเฮาไปรับเหมาเฮาก็ไปนำทีมเดียวกันนี่บ่จ้ะเยี่ยมเฮียนพี่น้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดเพิ่นกำลังสร้างจ้ะแต่ว่าตัวจริงเพิ่นอยู่เมืองนอกพุ่นล่ะค่ะ
จ้ะ
พอที่ก็แม่พิมพ์ก็ได้มาบุกฮอดเฮือน เจ้าของอยู่เมืองนอกแต่ว่าพี่น้องดูแลไว้ท่าจ้ะ เพิ่นกำลังสร้าง เด้อ FC ผู้ใดอยากสร้างก็ติดต่อมาเด้อจ้ะผู้รับเหมาเพิ่นถือเลขสุงวดสุงวด พี่มาขอตัวดีเดี๋ยวส่งมางวดนี้ก็จะจ้างไปเฮ็ดคือกันแล้วว่าซั่นดอกผู้รับเหมาอัน โศกป่านนี้ซั่นดอกไปเฮ็ดหม้องใดก็ถือตลอดแล้ววะ ไปทำบ้านทำเฮือนอยู่ไสเพิ่นก็บอกโศกตลอด
87บ่
เรื่องแค่นั้น
เงินฝันเกี่ยวผู้นั้น
เราป่วยอะนะ เราป่วยเลยบอกดิ
อันนี้มันนี่ฝันคือเก่าติบัดนี้ มันเป็นตัวใดล่ะ
มันออกตัวใดเสียเนาะ
78 ว่ามัน 78 นี่
ลุงดำอายุเท่าไหร่แล้วว่าเรา 27 ปีหนูเลยซื้อเลขอายุเรา
บอกตัวเดียวแค่เนี่ยถืกเสยอ่ะ
เราบอก 28 กับ 27 กับ 32 เราเลขสามตัวเราบอก 328 ให้ตีเอา แล้วมันนี่งวดออก 17 แล้วก็ออกกัน 75 บ่ เราบอกถืกหลายงวดอยู่เด้
ถืกเก้างวดแล้วว่าติได้ยินเพิ่นว่า
จ้ะ
ปาดโตคือสิแม่นแท้เนาะ
วันนี้เราบอกเลขคนถืกหลายคนโอนเงินไป เราซุ่มตำรวจ ซุ่ม อบต. ซุ่มหยังดูแลเราแล้วเดี๋ยวนี้นะ เราบอกถืกทุกงวดเลย
แม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ขอนำผู้ดวงเฮงนี่แหล้ว แต่ผู้ขยันขันแข็งคือสิแล้วไวอยู่ดอกจ้ะ
ก็อยู่ปากคาดหนูถืกสองงวด
บ่ ถืกตัวใดลูก
หนูถืกอัน อยู่ปากคาดถืกตัวใดวะ ถืก 16 กับ 23 ถืกพร้อมกันกับยายนี่ ยายนี่ถืก 50 ถืก 23
บ่ ตอน 23 แม่ก็ถืกหลายอยู่เด้ เลขเด็กน้อย ลูกสาวก็เลยสิให้เลขเอฟซี ลูกสาวก็ถืกมาหลายงวดแล้วว่าซั่น แม่เอ้ย เอาไปโลดว่าซั่นดอก แบ่งปันเอฟซีโลด แต่ผู้ดวงเฮงจะไปเฮ็ดหม่องใดก็ได้โชคได้ลาภ นี่ล่ะค่ะ ผู้เพิ่นดวงเฮงเนาะ เพิ่นก็บอกเลขแล้วเด้อค่ะ เอฟซี เดี๋ยวพวกที่จะไปลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดอยู่ไสเพิ่นก็ถืกหม่องหั้นว่าซั่น แบ่งปันกันเด้อค่ะเด้อ อยู่นี่
เราก็ต้องไปใช้รถเอาที่นี่นะครับ
บอกอยู่หม่องน้ำหลายๆ นี่ล่ะ โชคลาภสิได้ไหลมา เงินทองเฮาสิได้เข้า
สร้างมันถือเรื่องผู้ว่าปูนอ้วนเพิ่นสาบปูนอยู่ทึ่งๆ ครับ
เพิ่นฝันได้อันบ่
87 787 ว่าซั่น เพิ่นมาซื้อขึ้นซื้อลงนำเพิ่นว่า
เพิ่นถืกตลอดแม่นบ่
เพิ่นถืกตลอด เลยว่าซื้อ 87 97 เพิ่นว่า เพิ่นบอกมาสินะ
จ้ะ
เพิ่นลงมาว่าได้ เพิ่นอยู่สูงๆ
<laughs> ถ่ายอยู่สูงๆ ว่าติ
เพิ่นก็เลยบอกมาเนี่ย สร้างมาแต่อุดร เพิ่นถืกซุงวดอยู่นี่
จ้ะ คือว่าเพิ่นไปเฮ็ดหม่องใดก็ถืกตลอดแม่นบ่จ้ะ
ทีละสามงวดสี่งวดซ้อนเลย
จ้ะ ว่าได้ยินข่าวก็ฟ้าวมาเลยมาถามเพิ่นให้เป็นแนวทางเอฟซีเนาะพ่อทินเนาะ
ครับ นี่แหละ
ก็สำหรับมื้อนี้ก็ให้เฮาโชคหมานนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ